อาลัวกุหลาบค่ะ นี่ถ้านั่งตรงนี้นะได้กลิ่นหอม มากๆ หอมมากๆเลยตอนนี้ อาลัวเนี่ยนะคะ คาดว่ารากศัพท์น่าจะมาจากคำว่าอารัวของภาษาอังกฤษนะ ที่แปลว่ายั่วยวนใจ คือมันยั่วยวนจนหยุดไม่ได้ นะคะ ก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะว่าเป็นขนมสมัย อยุธยาตั้งแต่เท้าทองกีบม้า เป็นขนมมาจากโปรตุเกสนู่นนี่นั่นเลยมาดัดแปลง แต่อย่างไรซะนะคะ ขนมอารัวเนี่ยเป็นลักษณะของการกวนแป้ง นะ อัตราส่วนง่ายๆที่เราคิดกันง่ายๆ นะ ก็คือจะใช้แป้งสาลี1ส่วนนะคะ แล้วก็ จะใช้น้ำตาล2ส่วน โดยอย่างที่กบทำเนี่ย นะ กบก็จะ ใช้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัมนะคะ น้ำตาล 200 และกะทิ 400 เนาะ มันก็จะเท่าๆตัวกันไป นะ วิธีการทำเริ่มต้นนะคะ ก็คือร่อนแป้งให้มันเบาก่อน แล้วก็ผสมกับน้ำตาล แล้วเอาไปคน โดยไม่ต้องตั้งไฟนะ ในน้ำกะทิ คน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 พอให้แป้งเนี่ยละลายตัวนะคะ จะช่วย ได้มากเลย เพราะว่าถ้าตั้งไฟเลยเนี่ย แป้งจะเป็นเม็ดๆนะคะ คนให้ดีๆก่อน พอรู้ว่าละลายดีแล้วเนี่ย เราถึงจะเอาไปขึ้นไปตั้งไฟด้วยไฟอ่อน กวนจนแห้งไม่ติดมือ แค่ไหนแล้วถึงจะเรียกว่าใช้ได้ ในการเรียกว่าใช้ได้คือเมื่อเราใช้ไม้พายเนี่ยยกขึ้นปุ๊บ นะคะ การตั้งรูปของเขาเนี่ย จะขึ้นตั้งรูปตามไม้พาย เนาะ แต่ก็ล้มนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วมันจะแห้งขึ้นอีก จะแข็งขึ้นอีกนะ ก็เอาประมาณนั้น คือยกขึ้นแล้วตั้งรูปได้ถือว่าใช้ได้ ปิดไฟ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็แบ่งอัตราส่วนในการทำสี โดย ในส่วนตัวของกบ กบอยากได้สีโอโรส คือสีนี้ชมพูอมส้ม นะคะ และก็อยากให้มันดูแอนทิคนิดๆ กบก็เลยผสมด้วย สีชมพู สีส้มนะ แล้วก็สีขาวเจล 3 อย่างนะคะ ผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน และสังเกตสีนะ ในส่วนของสีเขียวกบใช้เขียวอ่อน แอปเปิลนะคะ ก็หยดลงไปผสม ตามนั้นนะ ใช้หัวบีบกุหลาบตั้งรูปนะคะ วิธีการบีบกบใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะ ทำไว้ให้ดูเรียบร้อย นะคะ พอเสร็จเรียบร้อย ทดสอบด้วยการไปตากแดดแต่ลืมไปว่าบ้านเราไม่มีแดด ก็มันก็ยังไม่แห้งดีก็เลยตัดสินใจเอาเข้าเตาอบนะคะ ให้วัดที่อุณหภูมิ 70 องศา เนาะ อบเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ตอนอบเนี่ยให้แง้มฝาเตาอบไว้นิดนึง เอาตะเกียบไม้อะ คั่นไว้นิดนึงนะคะ ระบายอากาศนะ 2 ชั่วโมง เสร็จแล้วพออบเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ปิดแก๊สปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทิ้งไว้ให้ตกอย่างนั้นอะ 1 คืน นะ แล้วตอนเช้าก็เอาออก ถ้าสังเกตคือ ขนมอ่ะ จะมีกลิ่นลอยออกมาหอมเลย แต่มดไม่ขึ้นนะไม่ต้องกลัว ที่บ้านกบมดไม่ขึ้นบ้านคนอื่นไม่รู้ นะ ทิ้งไว้1คืนก็ใช้ได้ก็แซะออกจากอันนี้ออกมา ชิม เราจะชิมดอกไหนดี มันสวย เอาดอกนี้แล้วกัน เนื้อจะกรอบนอกนุ่มในเห็นไหม ข้างนอกจะเป็นเปลือกกรอบ นะ ข้างในจะนุ่ม เห็นไหม สัมผัสที่สัมผัส หอมกะทิอบควันเทียนมากๆ อร่อยที่สุดใน3โลก ซึ้งใจ ใส่ด้วยอะไรด้วยนะ